ตัวอยู่ไกล หัวใจชีกัน
เอาเฮ้ย
พี่วนัน
มึงกลับแล้ว เพลงบ้าอะไรมีหัวหน่อยเดียว
พี่วนันจ๋า
วาสนา โหกำลังคิดถึงก็ดีเลย
คิดอยู่แล้วว่าพี่ต้องมาช่วย
จ้ะ
พี่ต้องจัดการให้ฉันนะต้องพาฉันออกไปจากที่นี่นะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ไอ้อัศนัยอ่ะไอ้ที่เป็นง่อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจับวาสนามาจะให้วาสนาแต่งงานกับมันนะพี่
มันจับตัวเธอมาใช่ไหม
ใช่
ได้จ้ะพี่จะไปจัดการให้ เธอรออยู่นี่ก่อน
จ้ะพี่
พี่จะจัดการกับวาสนาเอง
รีบกลับมานะ
แต่พี่จะต้องมีเพลงปลุกใจสำหรับของพี่ พี่จะร้องเพลงปลุกใจ
ชื่อ
มันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับชีวิตของพี่
มีเพลงปลุกใจด้วย
สู้นะพี่นะ
โอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามฟ้าที่ครามสดใส
สดใส
มองเห็นเรือใบ
เรือใบ
เรือใบเรือใบอยู่ในท้องทะเลทะเลทะเลเมื่อตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินมองเห็นเครื่องบินผ่านไป
เรือใบ ทะเล ทะเล ผ่านผ่านไป
ส่งเสียงทันใด ส่งเสียงทันใด ช่างสุขใจจริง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 ตุ้มตุ้มตุ้มป๊อกป๊อกแล้วป๊อกปึ้งตุ้มตุ้มตุ้มป๊อกป๊อกแล้วป๊อกปึ้งฟีดปึ้งไฟปึ้งฟีดปึ้งไฟปึ้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังปิ๊กจำปิ๊กจำปิ๊กจำปีปีจำปีจำปีจำปิ๊กจำปิ๊กจำปิ๊กจำปีปีจำปีจำปีจำปีทองหยอดเลิศอือหือเลิศค่ะ
นี่ครับหายากครับพี่น้องนี่
โอ้ยนึกถึงตอนเชียร์กีฬาสี
ขอบคุณครับ
ดีใจด้วยวาสนาเอ้ยได้ผัวปัญญาอ่อนแล้ว
โอ้ย
ตกใจ
บ้าปะวะ
มาแล้วครับชุมชนกฤษณะ
คิดได้ไงวะ
โอ้ เอาง่อยดีกว่าไหมเนี่ย
แล้วของกูจะมาแบบไหน
เฮ้ย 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 ไอตัวเมื่อกี้ไปยัง เลิศค่ะ ขอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยมานั่งทำตาที่ปริบ
มาหรือยัง
น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงน้องเอ๋ยขาวจังขาวจัง อามวย ยิ้มกะหวานเสียด้วย ขาป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อ โอ้ย ทำไมทำเขาแบบนี้อะ
มึงมาเตะเลย
แถวนี้เนี่ย
เอาแดนเซอร์ต้องเขาต้องเต้นอยู่ทุกครั้ง นี้ตลอด
ยังยัง
เคยดูเปล่า
อะ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเลย
ยังไม่เลิก นี่ลงลิเกไม่ใช่สนามฟุตบอล
เออ แม่ชี ขาวโป๊ดเลย
คนคนธรรมดา
โอ้โห ไม่เป็นไรวะเนี่ย ไม่ตายแล้วปานั้น เกิดอะไรขึ้น
นะจ๋า นะมาก็ดีแล้ว
ร้องไห้ทำไมกู
นะต้องช่วยหนันด้วยนะ
มันมีอะไรเล่าพี่ฟังก่อน
ไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหน
ไอ้นาย
ไอ้ง่ายเงี้ยเดินเงี้ย เงี้ย ถ่ายแล้วแม่เอาท่าสวยหรือไม่สวย
โอ้แล้ว
เอาสวยใช่ไหม
อีตอนสวยไม่ถ่ายซะด้วย
หนึ่งสองสามเอาแม่ยิ้ม
คุณค่ะ
เป๊ะเลย
ไอ้ไหน
ไอ้
มันจับหนันมา
มันจับหนันมา
จะให้หนันแต่งงานแต่หนันไม่ยอม
จริงเหรอ
น้าต้องจัดการให้หนันด้วย
โอ้โห
จะอื่น
สะอื้นในอก
จัดการได้ด้วยนะ
ต้องจัดการ
ไปฆ่ามันเลย
จะให้มาแต่งงานใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันทำงี้ได้ไง
ใช่
มันอย่างนั้นนะพี่มันมากไปแล้วนะ
ใช่
งี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
มัน ปล่อยไม่ได้
ไอ้อัศนัย
ไอ้สนิ
เดี๋ยวมันเจอดีแน่เดี๋ยวจะล่าคอมันมา
ไปฆ่า ไปล่าคอมัน
ตัดหัวตรงนี้เลย
ตัดตรงนี้เลย
รอพี่ก่อน
โชคดี
เดี๋ยวมา
จ้ะ
ลงไป ลงเรา ลงเลยถอยถอยถอยหนีสีปัดเงา ลิงชิงหวี
มีลิงด้วย
ชิงชิงเห่า
ลิงมันเห่าได้
เห่าเห่าเห่า เห่าเห่า
อ้าว
อ่า
เมื่อกี้ยังเป็นคนอยู่เลย
เอาละลูกออกมาเป็นหมาแน่เลย ไปแล้ว
โชคดี
เดี๋ยวพี่มา
ดูสิ ใครบ้าเยอะกว่ากันวะ
ไปกันหมดแล้ว แต่ละคนไปแบบไม่ธรรมดานั้นเลย และหย่อนน้อยไปชักอยู่ไหนอะเนี่ย
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
แชม
หากเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง
ฟันไปไหนวะ
อ่ะฟังอยู่
อารมณ์ไม่ดีมันเตือนหน่อย อารมณ์มันหน่อยอะไรมันเตือนสักที
ได้อยู่
ให้ลืมผู้หญิงที่มันนิสัยไม่ดี
จบมานะ
อะไรอย่างเงี้ย มันมันเตือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
ช้างใหญ่แล้ว
ปล่อยให้เขาตืดไปก่อน
โอ้โหพ่อคุณเอ้ยเดี๋ยวสิ
ตึ๊ด ตึ๊ด
โอ้ย
หมุนทำไม
คนลีลาดี
แม่มานะเนาะ ยังไงเนี่ยเพคะเดี๋ยวคนนู้นไปคนนี้มางงไปหมดแล้วเนี่ยนั่นน่ะสิเพคะผมฉันสับสนไปหมดแล้วยังไงแน่
ทำไม งงอ่ะ
งงสิเบคะ
จะบอกให้จะได้หายงง ทั้งบุญนำและโจกิษณะน่ะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
เป็นคนเดียวกันโอ้ย
จะเป็นไปได้ยังไง
ผมฉันไม่เชื่อหรอก
อ้าว
โกหก
ทำไมไม่เชื่อล่ะ
คนนี่ไม่ใช่ถั่วงอกจะงอกได้ไงฮะไม่เชื่อ
เนี่ย
โกหกเรา
ก็ที่เป็นได้ทั้งสามร่างน่ะเพราะว่ามีแหวนอยู่วงหนึ่งได้มาจากพระอาจารย์
เป็นไปไม่ได้
มีแหวน
พระอาจารย์น่ะได้ให้กับเราอัศนัยเอาไว้บอกกับเราอัศนัยไว้ว่าถ้าเราอยากเป็นเจ้าแต่ว่าต้องอยู่ในร่างง่อยให้สวมนิ้วชี้ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดให้สวมนิ้วก้อยแต่ถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะให้สวมนิ้วนาง
ไม่เชื่อหรอกไม่ต้องมาหลอกกันเลยไม่เชื่อหรอกไหมคะโกหก
นี่ยังไม่ใช่เด็กนะ
ทำไมเชื่อยากเชื่อเย็นจัง
เป็นไปไม่ได้หรอก
ไปไหนปรบมือสามครั้งออกมาทั้งหมดเลยจะเชื่อหรือยัง
ไม่เชื่อ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
คอยดู
กว่าจะตกได้
ท่าอะไรเนี่ย
จะตกแล้ว
โอ้
ช่วยหน่อยได้ไหม
หาโบสามไหมเนี่ย เป็นจริงหรือเปล่าโกหกแล้วไม่เห็นมีใครออกมาเลย
ไหนนะไม่เห็นมีคนออกมาเลย
สิบหกปี
ไม่ใช่
ใช่ป่าวะ
เกี่ยวกัน
ไม่ใช่เหรอ
ไหนไปแล้ว
ฮะ
ผู้นำ
มาเร็ว
มาจริงอ่ะเนี่ย
หายเหนื่อยยัง
ไอ้
ยัง
ดูสิ
สงสัยไปเชียร์บาสมานะ
โอ้
ไอ้ไอ้นี่คนจีนใช่ไหม
คนอื่นเขามีคู่กันหมดแล้ว
คนเดียวกัน
มาจ้ะ
ดูสิ ดูสภาพคู่แล้วสิ
ทำไมอ่ะกลัวไม่ได้เรื่องไง
เป็นไงบ้าง
ไม่ได้เรื่องอะไร
ไม่เหมือนคนอื่นเขาเลย
อืมใช่
เอาไงดีนะ เอาไงดี คิด คิดคิดดู
เยอะ
ช่วยคิดหน่อย